ทองคำสีดำ ขุมทรัพย์ราชาบ่อน้ำมันแห่งตะวันออกกลาง ไปเที่ยวเปิดโลกกว้าง ดูความรู้ใหม่ๆ แหล่งขุมทรัพย์กลางทะเลทราย กับแม่บ้านอาหรับพาเที่ยวตามไปรับชมกันค่ะ หนึ่งในแหล่งสำคัญของการผลิตน้ำมันในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศซาอุดิอาระเบีย คูเวต อิรัก แล้วก็อาหรับเอมิเรตส์แล้วก็โอมานค่ะ รายได้จากการดำเนินงานในภูมิภาคนี้มีดังนี้นะคะ เราจะแบ่งรายละเอียดของแท่นเจาะน้ำมันเป็น สาม ห้องโอเปอเรเตอร์ใหญ่ๆนะคะ ประเภทที่ หนึ่ง ก็คือประเภทของแท่นเจาะค่ะ ประเภทที่ สอง ก็คือเทคโนโลยีและการดำเนินการ แล้วก็ประเภทที่ สาม ก็คือโครงสร้างพื้นฐาน เราไปฟังประเภทที่ หนึ่ง ก่อนค่ะ แท่นเจาะน้ำมันจะมีทั้งแบบเจาะบนบกนะคะ แล้วก็เจาะในทะเล เจาะในทะเลทราย แท่นเจาะบนบกพบได้มาก เนื่องจากพื้นที่ทะเลทรายกว้างขวางนะคะ มีทรัพยากรน้ำมันดิบใต้ดินปริมาณมาก อันดับที่สองนะคะ เทคโนโลยีในการดำเนินการ การเจาะน้ำมันในตะวันออกกลางใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ เช่นการเจาะในแนวตั้งและแนวนอนเพื่อลดต้นทุนการผลิต และก็เพิ่มผลผลิต การขุดเจาะบางครั้งลึกเป็นระยะหลายกิโลเมตรเลยค่ะทุกคน เพื่อให้เข้าถึงชั้นน้ำมันใต้ดิน และในส่วนข้อที่ สาม โครงสร้างพื้นฐาน แท่นเจาะมักจะประกอบด้วยห้องควบคุม ห้องพักสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกันเป็นกะนะคะ ตลอดจนท่อส่งน้ำมันที่เชื่อมไปยังสถานีโรงกลั่นต่างๆนะคะ เราจะบอกว่ารายได้และผลกระทบทางเศรษฐกิจ ทำไมแขกอาหรับถึงรวยเป็นคำถามใช่ไหมคะ มีข้อ สาม ข้อหลักใหญ่ๆค่ะ ที่จะตอบคำถามนี้ หนึ่ง เขามีทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ที่มากพอ สอง การส่งออกน้ำมันเป็นธุรกิจหลักของประเทศ ข้อสุดท้ายค่ะ การลงทุนรัฐบาลในภูมิภาคอาหรับได้นำเงินที่ได้จากการขายน้ำมันนะคะไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงสร้างกองทุนเพื่อการลงทุนในต่างประเทศด้วย ฟังมาถึงตรงนี้แล้วหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ก็เอาเรื่องราวสาระของอีกหนึ่งมุมโลกมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราหรือคลิปของเราให้สาระและความบันเทิง ฝากเพื่อนๆกดไลค์หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ